สวัสดีครับ อยู่กับผมเช่นเดิมนะครับบอยชาโคนะครับที่สาขาพระประแดงนะครับวันนี้บอยชาโคจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับมาดูกับเจ้าตัวเอเวอเรสต์นะครับรถครอบครัวที่เป็นตอนนี้นะครับบอกเลยเป็น signature เลยนะครับใครๆก็ต้องมีนะครับ ด้านหลังนี่เลยครับกับเจ้าตัว Ford Ranger Everest นะครับที่เป็น7ที่นั่งนะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับขับเคลื่อน4ล้อนะครับเดี๋ยวบอยจะพามาดูนะครับกับเจ้าตัว Everest นะครับที่เป็นขับเคลื่อน4ล้อนะครับมีอะไรที่โดดเด่นแล้วก็สำคัญกันบ้างนะครับผมก่อนจะไปรับชมก็กด Subscribe บ่อยด้วยแล้วกันนะครับก่อนอื่นบอยบอกราคาขายเขาก่อนครับอยู่ที่ 1,854,000 บาทนะครับรุ่นนี้นะครับให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 210 แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะครับแล้วก็จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะครับรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับเกียร์ e-shifter นะครับที่เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับไม่ว่าลูกค้าจะเข้าจอดในซองหรือเทียบข้างนะครับรุ่นนี้เราสามารถนะครับเทียบข้างในซองได้อัตโนมัติด้วยนะครับผมเดี๋ยวพามาดูกันด้านหน้านะครับมีอะไรจุดเด่นบ้างนะครับที่เห็นได้ชัดเลยครับก็เป็นไฟหน้าแบบ Matrix LED นะครับข้อดีของตัวนี้นะครับเราจะปรับองศาสูงต่ำโดยอัตโนมัตินะครับไม่ว่าจะเป็นไฟสูงไฟต่ำเวลาเราวิ่งนะครับไปต่างจังหวัดนะอันนี้บอยทดลองใช้เองแล้วด้วยนะเคยไปส่งรถให้กับลูกค้านะที่ต่างจังหวัดนะครับเราขับไปเนี่ยทางมืดปุ๊บเนี่ยไฟจะสูงติดให้เองอัตโนมัติพอเริ่มมีลำแสงหรือรถสวนกลับมานะครับตัวนี้เราจะมี เซ็นเซอร์จับนะครับว่ามีแสงเข้ามาปุ๊บตัวนี้ไฟสูงเราจะ drop ให้เป็นบางดวงนะก็คือไม่แยงตาคนที่สวนมาด้วยนะครับผมเห็นไหม มันจะเป็นลูกแก้ว2ลูกแบบนี้นะครับพร้อมกับไฟ daytime running light ให้แบบนี้ด้วยนะครับพร้อมกับไฟเลี้ยวที่เป็น LED ที่อยู่ในโคมเดียวกันนะครับถ้าเป็นรุ่นท็อปก็ไฟเลี้ยวจะอยู่ในโคมจะไม่ได้แยกออกมานะครับพร้อมกระจังหน้านะครับที่เดินเส้นสายที่เป็นแบบโครเมียมฟอร์ดขนาดใหญ่แบบนี้นะครับแล้วตัวกระจังหน้าสังเกตไหมรังผึ้งขนาดใหญ่แบบนี้ดูดุดันแล้วก็สวยงามเรียบหรูด้วยนะครับ มาต่อกันที่กันชนกันบ้างนะครับกันชนมีอะไรนะครับกันชนก็จะมีเซ็นเซอร์หน้าแบบนี้เลยมีทั้งด้านข้างแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านหน้านะครับให้หมดรอบคันนะครับไม่ว่าจะกะระยะด้านหน้านะครับตัวนี้เราก็จะมีให้ด้วยนะครับที่สำคัญนะครับเราจะมีในเรื่องของกล่องเรดาร์ตัวนี้นะครับจะตัวจับคนเดินนะครับเวลาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคนเดินตัดหน้ารถนะครับตัวนี้เราจะมีช่วยเบรกอัตโนมัติให้ด้วยแล้วก็มาพร้อมกับ Adaptive Cruise Control นะครับคือจะรักษาระยะห่างโดยอัตโนมัตินะครับลูกค้าขับได้สบายมากเหมือนขับเครื่องบินเลยเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในนะมีแสงที่ค่อนข้างที่จะสวยงามด้วยแสงในรถนะ มาต่อกันที่ในเรื่องของ เจ้าตัวไฟตัดหมอกนะครับสังเกตก็จะมีเส้นที่เป็นโครเมียมนะครับเพื่อเพิ่มความหรูหรานะครับแล้วก็เป็นหลอดไฟตัดหมอกที่เป็นแบบ LED ด้วยนะครับเส้นสายฝากระโปรงนะครับก็ดูค่อนข้างที่จะ ดุดันนะครับก็เรื่องในเรื่องของลดแรงเสียดทานนะครับตามหลักพลศาสตร์นั่นเองนะครับที่ปัดน้ำฝนแน่นอนนะครับก็เป็นไฟหน้าอัตโนมัติแล้วที่ปัดน้ำฝนก็เป็นแบบอัตโนมัติเช่นเดียวกันนะครับลูกค้าแค่ตั้งไปที่อัตโนมัตินะครับเวลามีละอองฝนอะไรพวกนี้มันก็จะปัดให้อัตโนมัติเช่นเดียวกันนะครับ พร้อมกับคิ้วล้อที่เป็นสีเดียวกับตัวรถที่มาจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับช่วงล่างด้านหน้านะครับก็จะเป็นปีกนกอิสระ2ชั้นนะครับพร้อมกับคอยสปริงแล้วก็เหล็กกันโคลงด้วยนะครับช่วงหลังของเขาครับมันจะเป็นในเรื่องของวัดเล็งนะครับเรามีให้ทั้งหมดถึง6จุดเลยนะครับมาดูในเรื่องของแม็กยางกันบ้างนะครับตัวนี้เห็นไหมแม็กเราให้เป็นขนาดขอบ20นิ้วนะครับเป็นแบบยี่ห้อกูดเยียนะแล้วก็จะมีในเรื่องของตัวก้านแม็กสังเกตไหมก็จะมีในเรื่องของตัดเทากาไฟแล้วก็มีสีเงินแบบนี้นะครับพร้อมกับ ตัวเบรกที่มีจานเบรกที่ขยายใหญ่เพิ่มมากขึ้นนะมีร่องที่ใหญ่มากขึ้นเพื่อเพิ่มในเรื่องของระบายความร้อนนะเพราะว่าเบรกเราใช้งานหนักๆเนี่ยเขาจะมีความร้อนบางทีมันจะจับไม่อยู่แต่เนี้ยระบายความร้อนได้ดีแล้วทำให้เบรกนี่มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยนะครับ ด้านข้างก็จะมีสัญลักษณ์ในเรื่องของไบเทอร์โบนะครับเพราะเป็นเทอร์โบ2ลูกแบบนี้นะครับพร้อมกับไฟเลี้ยวที่เป็น LED ที่ติดกับกระจกมองข้าง ตัดด้วยกับโครเมียมแบบนี้สวยๆเลยพร้อมกับกล้อง360องศานะด้านหน้าก็มีนะเมื่อกี้ด้านหน้ามีอยู่ตรงโลโก้นะครับเดี๋ยวบอยแวบไปด้านหน้าแป๊บนึงให้กล้องแวบมานะครับด้านหน้าจะพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับ จะมีกล้องนะครับ เห็นไหมจะมีกล้องด้านหน้าพร้อมกับตัวฉีด ที่ปัดหน้ากล้องตัวนี้จะมีน้ำฉีดออกมานะตัวนี้จะทำงานควบคู่กับที่ปัดน้ำฝนนะครับเวลาเรายกล้างที่กระจกปัดน้ำฝนนะ เวลาเราบีบขึ้นมาใช่ไหมมันจะมีน้ำพุ่งตรงนี้ใช่ไหมมันก็จะทำงานคู่กันตัวนี้ก็ลูกค้าไม่ต้องไปตั้งอะไรแค่ยกที่ปัดน้ำฝนมันก็จะฉีดพร้อมกันเลยนะครับ อันนี้บอยก็ได้แถมในเรื่องของคิ้วกันสาดให้กับลูกค้าทั้งหมด 4 ชิ้นนะครับก็เพิ่มในเรื่องของการใช้งานที่ดีมากขึ้นนะครับคิ้วกันสาดก็มีประโยชน์แหละนะครับสามารถลดกระจกลงได้ระบายความร้อนได้อะไรพวกนี้นะครับรุ่นนี้นะครับจะมีในเรื่องของซันรูฟให้ด้วยนะที่เป็นแบบไฟฟ้านะครับ พร้อมกับด้านข้างที่มีมือจับขนาดใหญ่มากขึ้นนะครับเป็นกุญแจแบบ smart keyless นะครับเวลาเราใช้งานกุญแจอยู่ที่ตัวนะครับเวลาเราล็อกแค่สัมผัสนะครับเวลาเราเปิดเราแค่ล้วงแค่นั้นเองนะครับ ที่สำคัญนะครับ Ford จะมีในเรื่องของระบบ Ford Pass สามารถสั่งงานสตาร์ทรถนะครับ ล็อกรถจากระยะไกลให้ด้วยไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถปลดล็อกรถสตาร์ทรถจากแอปพลิเคชันที่เราจะติดตั้งไปให้ตอนส่งมอบนั่นเองนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น วัดลิงก์นะที่บอยแจ้งไปก็เป็นวัดลิงก์ทั้งหมด 6 จุดจะมีความนิ่มนวลแล้วก็จะมีในเรื่องของการเกาะถนนที่ดีมากขึ้นด้วยนะครับส่วนเชื้อเพลิงที่เราเติมนะครับเป็นดีเซลนะครับไม่ว่าจะเป็น B10 หรือ B7 ก็ได้แต่ขอเป็นดีเซลนะครับความจุของถังเขาอยู่ที่ประมาณ 80 ลิตรนั่นเองนะครับ มาต่อที่ด้านท้ายนะครับด้านท้ายก็เป็นไฟแบบ LED นะไฟท้ายแบบ LED เลยแบบนี้นะครับเราเปิดให้ดูนะค่อนข้างที่จะสวยงามเลยตัวท็อปนะครับก็จะได้เป็นตัวขีดๆแบบนี้บอยชอบไฟด้านท้ายมากเลยดูหรูหรามากนะครับพร้อมกับไฟเลี้ยวให้นะครับที่ติดมาอยู่กับด้านข้างนี้นะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์คำว่า Everest นะครับ เป็นสีเงินแบบนี้นะครับ คาดเอวแบบนี้พร้อมกับกล้องถอยหลังแบบนี้นะครับ มาพร้อมกับโลโก้นะครับที่เป็น 4x4 ที่เป็นตัวสามมิติแปะขึ้นมาแบบนี้นะครับเป็นสีเงินแบบนี้ ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นคำว่าไทเทเนียมนะครับก็คือตัวท็อปของเรานั่นแหละนะครับ ส่วนกันชนด้านล่างนะครับเราก็จะมีเซ็นเซอร์ท้ายแบบนี้นะครับ ตัวเอเวอเรสต์นะครับตัวด้านท้ายนะครับเรามีเซ็นเซอร์กะระยะให้แล้วใช่ไหมเพิ่มเติมขึ้นมาในเรื่องของการถอยนะครับเวลาเราถอยนะครับสังเกตมันจะมีถึงด้านข้างด้วย นะครับตัวนี้จะมีในเรื่องของการจับในเรื่องของการถอยแล้วเบรกอัตโนมัติให้ด้วยนะครับแต่ลูกค้าต้องใช้ความเร็วไม่เกิน 13 กิโลเมตรนะเวลาถอยมาถ้าเรามีอะไรสิ่งกีดขวางปุ๊บรถจะเบรกให้ทันทีเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวมาต่อในเรื่องของฝาท้ายกันบ้างนะครับฝาท้ายเป็นฝาท้ายแบบ hands-free นะครับเราสามารถคลิกเซนเซอร์ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องของรีโมทก็ได้นะครับหรือว่าจะไปกดที่ด้านในก็ได้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ยังได้อีกด้วยนะเปิดได้4แบบเลยนะเดี๋ยวเปิดให้ดูเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับ แกนฝาท้ายเราให้มีค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับรับน้ำหนักได้ดีแล้วก็มีในเรื่องของการกันหนีบด้วยถ้าบังเอิญนะครับเราไปกดนะครับแล้วเรามีคนไปกดเนาะแล้วไม่เห็นเรานะครับแล้วเรายกของอยู่แบบนี้นะครับพอเราโดนเราเสร็จปุ๊บเห็นไหม มันจะดีดขึ้นให้เลยนะครับมันจะมีลักษณะในเรื่องของป้องกันการหนีบให้ด้วยนะครับที่สำคัญนะครับเบาะแถว3นะครับก็จะเป็นแบบไฟฟ้าแบบนี้นะครับนะ เดี๋ยวมาให้ดูเบาะภายในคันนี้ด้วยนะเป็นเบาะพาลีนที่ค่อนข้างที่จะสวยงามมากนะครับ เป็นเบาะแบบพับเรียบและเป็นแบบไฟฟ้านะครับถ้าลูกค้าอยากได้เป็นไฟฟ้านะถ้าไม่ชอบขับ4บอยแนะนำมีขับ2อีกรุ่นหนึ่งที่เป็นแบบไฟฟ้าแบบนี้นะครับ โอเคนะครับภายนอกนะครับโดยรวมนะครับเจ้าตัว Everest นะครับแค่ไม่แต่งนะนี่แบบไม่แต่งก็ค่อนข้างที่จะหรูหราสวยงามแล้วเดี๋ยวครับเดี๋ยวต่อไปเราจะพาไปดูด้านในนะครับว่าเจ้าตัวเอเวอเรสต์คันนี้นะครับด้านในได้มีอะไรที่แปลกไปบ้างนะครับผมโอเคครับ มาต่อที่ด้านในกับเจ้าตัวเอเวอเรสต์ที่เป็นขับเคลื่อน4ล้อนะครับด้านแรกที่ลูกค้ามาเห็นเลยนะครับเบาะที่เป็นสีพาลีนเราจะเดินตั้งแต่ด้านข้างเลยเห็นไหมจะเป็นสีออกโค้กโค้กนิดนึงนะบอกเลยถ้าลูกค้าเห็นตัวจริงนะครับจะสวยกว่าในกล้องอีกแต่ในกล้องก็ 90 แล้วแหละนะถ้ามาดูจริงๆก็จะสวยนะครับพร้อมกับไฟ Ambient Light เห็นไหมจะมีให้เลยนะครับ ตัวพื้นฐานของไฟ Ambient Light นะครับจะมีสีเดียวแล้วนะแต่แค่ปรับความเข้มความอ่อนได้แค่นั้นนะครับในปี 2022 นี้แต่เราจะมีในเรื่องของเหมือนลายไม้ตรงนี้ให้ลูกค้าด้วยนะครับ มาต่อกันที่ด้านในนะครับให้ดูแผงหน้าจอก่อนเลยเป็นหน้าจอใหญ่ขนาด 12 นิ้วเดี๋ยวบอยจะ on ให้ดูนะ on กุญแจก่อนครับ โอ้โหเป็นไง เป็นหน้าจอแบบดิจิตอลสี 100% นะครับ จะไม่มีเข็มผสมนะครับ ตัวนี้เราจะบอกไม่ว่าจะเป็นความเร็วหรือว่าจะเป็นในเรื่องของวัดรอบตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบดิจิตอล 100% เลยนะครับ พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction full นะครับ เต็มรูปแบบนะครับ full option เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ รักษาระยะห่างนะครับ cruise control Adaptive Cruise Control เราจะควบคุมทางด้านนี้ เบาเสียงลดเสียงเราก็ด้านนี้ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็รับสายอะไรพวกนี้นะครับ ควบคุมที่หน้าจอเล่นไม่ยากนะ เดี๋ยวตอนมารับรถกับบอยบอยจะอธิบายให้ฟังนะครับ มาต่อกันที่เบาะนะครับ สีเบาะเป็นไง ให้ดูสีเบาะ เบาะเป็นสีแบบ สีโค้กๆอย่างที่บอยบอกแต่บอยเปิดไฟให้ดูก่อนนะ อาจจะมืดนิดนึง อุ้ยบอยกดโดนซันรูฟเห็นไหมลูกค้าจะเห็นซันรูฟไหมครับ นี่บอยเปิดไฟให้ดูแล้วนะครับ ด้านบนก็จะเป็นซันรูฟนะ เดี๋ยวให้กล้องเพเยอดูนิดนึง ดูซันรูฟนิดนึง มีซันรูฟให้นะ เป็นแบบไฟฟ้าด้วยนะครับผมมาต่อที่เบาะนะครับ ก็จะเป็นเบาะหนังอย่างดีนะครับ จากโรงงานเลยนะครับ เป็นสีโค้กแบบนี้ พร้อมกับนะครับ เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ปรับไฟฟ้าได้ แม้แต่ตัวด้านหลังนะครับ เราก็จะเป็นไฟฟ้านะ ตัวหนุนหลังเพื่อการเมื่อยล้าเวลาเราวิ่งไกลๆนะครับ แล้วก็มีปรับเอนนะครับ ปรับเลื่อนหน้าถอยหลังยกขึ้นอะไรพวกนี้นะครับ ให้ทั้งหมด 8 ทิศทางเลยนะครับ ที่สำคัญดูที่หัวเกียร์นะครับ เป็นหัวเกียร์แบบ e-shifter นะครับ เป็นหัวเกียร์แบบไฟฟ้านะครับ รุ่นนี้อย่างที่บอยบอกครับ เราสามารถถอยจอดเทียบข้างหรือเข้าซองด้วยอัตโนมัติด้วย หัวเกียร์ตัวนี้อัจฉริยะมากๆนะครับผม มีเบรกมือไฟฟ้าให้นะครับ มีโหมดปรับนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 4H 4L นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ก็จะมีในเรื่องของโหมด Off Road นะครับ ด้านนี้นะครับโหมด Off Road โอเคนะครับ ก็ภายนอกก็จะประมาณนี้นะครับ ภายในด้านหน้าก็ประมาณนี้นะมาต่อที่ด้านหลังอีกนิดนึงนะครับบอยอยากให้ดูเต็มๆนะครับกับเจ้าตัว Everest นะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านนอกด้านหลังนะครับ แล้วก็ด้านหน้าคนขับแล้วก็คนนั่งนะให้กล้องซูมเข้าไปนะครับ เห็นไหมโอโถงค่อนข้างที่สบายเดี๋ยวบอยลองไปนั่งให้ดูก่อนดีกว่า อันนี้บอยสูงประมาณ 180 นะ เวลานั่งนะครับ ลูกค้าก็มีเห็นไหมจะมีมือจับไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุอะไรพวกนี้เราก็สามารถจับด้านนี้ได้ เราก็เหยียบจับขึ้นด้านนี้เลยนะครับ เวลาเรานั่งเห็นไหม สังเกตเวลาบอยนั่งนะครับ ด้านบนยังเหลืออยู่ค่อนข้างที่เยอะนะครับ แล้วเบาะก็สามารถนั่งสบายมากนะครับ ตัวพนักพิงพนักนึงก็สบายนะ แล้วก็พนักด้านล่างตัวเบาะนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับทำให้รองรับเราถึงน่องตรงนี้นะครับ นั่งทางไกลยังไงก็สบายนะครับ โอเค บอยพามาดูกับเจ้าตัวเอเวอเรสต์ที่เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขับ 2 หรือขับ 4 บอยบอกเลยนะครับออปชั่นอาจจะต่างกันนะครับ แต่ในเรื่องของด้านนอกด้านในความกว้างนะครับ พวกนี้เท่ากันนะ แต่แค่ถ้าลูกค้าชอบออปชั่นเยอะๆนะครับบอยก็แนะนำเป็นตัวขับ 4 แต่ถ้าบางท่านไม่ชอบในเรื่องของขับ 4 นะครับบอยก็จะแนะนำเป็นตัวขับ 2 นะ แต่ได้ออปชั่นคล้ายๆกันแล้วกันนะครับ วันนี้บอยชาโคที่ปรึกษาการขายต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ